สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตัวกระเป๋า Freitag รุ่น Blair ในปี 2025 นะครับผม โดยตัวเนี้ยผมใช้มาหลายปีแล้ว สภาพก็ยังดีอยู่ วัสดุเนี่ยได้ยินว่าทำมาจากตัว ผ้าใบรถบรรทุกนะครับ ก็จะมีความทนทาน แล้วก็แต่ละใบเนี่ย สีแล้วก็ลวดลายมันก็จะไม่ซ้ำกันครับผม โดยตัวที่ผมได้เนี่ยก็จะอาจจะมีแค่สีเดียวนะครับในโลก อาจจะ นี่ตัวซิปครับ นี่ซิป ด้านในจะโล่งๆนะครับผมไม่รู้เห็นหรือเปล่า ไม่มีช่องอื่นแต่อย่างใด ทีเนี้ยจะมาลองเทียบไซส์นะครับว่ากระเป๋าใบเนี้ยส่วนใหญ่ผมใส่อะไรได้บ้าง เนี่ยเทียบกับขนาดแบงค์ร้อยนะครับผม ถ้าเกิดใส่ ปุ๊บได้ใส่ได้เลย ปกติเราก็จะ สังคมไร้เงินสดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะโอนจ่ายสแกนจ่าย ก็จะมี ตัว ธนบัตรไว้เพื่อฉุกเฉินนะครับ แล้วก็พวก บัตรประชาชน บัตรเครดิต ใบขับขี่อะไรประมาณนี้สมมุติว่าผม เนี่ยเนาะผมก็จะประมาณสัก 4-5 ใบ ก็จะใส่เข้าไป นี่ ประมาณนี้ นี่ก็โอเคแล้วครับผม แล้วก็แค่รูดซิป นี่ครับ เหมาะสำหรับสายมินิมอลนะ ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ